เมื่อ KFC มีโปรวันอังคารเหล่าเด็กหนุ่มทั้งสี่จึงนัดรวมตัว แม้พวกเขาจะอิ่มจากการกินป๊อปคอร์นแล้ว แต่พวกเขาก็ไม่หวั่นเกรงด้วยวลีที่ว่า ถ้ามึงจะมาวันอังคารแล้วไม่สั่งโปรวันอังคารจะมาทำเหี้ยอะไร พวกเขาทั้งสามจึงสั่งคนละชุด ตำนานบทใหม่จึงได้เริ่มต้นขึ้น
โอ้โหครึ่งถ้วยกับสองชิ้นนะ
เดินนานเท่าไรไม่รู้เมื่อรอเธอ ฉันจำไม่ได้
แม่งล้างมือแล้วมันไม่กินต่อเลย
เฮ้ยภาพ moment ดีๆ
เราเอากล้องเข้าปากเลยครับ
เป็น moment ดีๆแล้ว เรื่องสุดท้ายเรื่องสุดท้าย เฮ้ยเป็นโค้ชให้หน่อยดิไหนมึงเคลียร์เป็นโค้ชให้หน่อย
สบาย
แบบบอกได้ไหมแบบสอนเชิงหน่อยนะว่าทำยังไง กินยังไง
จะให้กูช่วยไหมถ้าไม่ช่วยกูจะไปล้างมือ ไม่ปฏิเสธด้วย
อันนี้ก็ดีว่ะ
ไหนโอ้สบายสบายเพื่อนกูไหว เพื่อนกูอ่ะถ้าให้อ่ะ
นี่เรื่องจริงเลยเพื่อนกูบอกอยู่แล้ว
ไก่สับ
เพื่อนกูอ่ะไอ้เหี้ยมันทำอย่างนั้นเหรอเว้ยมันแค่แบบอยากให้มึงกินเว้ยแต่จริงมัน
ใช่
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
กินไหว
โอ้โหมันสลัดชิ้นอย่างนี้
ถ้าเงาน่องเหรอเชื่อกูอย่างน้อยมึงกินง่ายกว่า
อันนี้เนื้อน้อยอันนี้เนื้อน้อย
ซึ่งกูบอกมาแล้วมึงบอกแล้ว
เออ ถ้ามึงจะให้มันอ่ะมึงให้ยกปีกเหอะแม่งแห้งกว่า
คือแบบเอาเนี้ยให้อะไรกรอบ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
กูไม่เคยเถียงกันไอ้เหี้ยเอาคืนมาอันนี้ไป
กูว่าเลยกูจะเอาที่นี่เลยกู
ไอ้ชายอย่าเลยมึงอย่าเหนื่อยเลยวะเอากลับไปไอ้ยิ้มเอาชิ้นปกติให้เปิ้ลล้อเหอะมึงอย่าลำบากเลยไอ้ชายมึงล่อมาแล้ว
กูจะเอาห่อกลับบ้านแล้ว
ใช่เร็ว Kingdom Destroyer เราไงร่วมสลายอาณาจักรไก่อะใช้
เดี๋ยวกูโอนให้เพิ่ม
ใช่ ใช่
จบบ้าน
ร่วมสลายอาณาจักรไก่อะใช่
อาณาจักรกูแล้วเราหาย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลือชิ้นหนึ่งยังดูไม่ใช่โอ้โหไอ้เหี้ยเนี่ยมึงช่วยมันแดกไหมถ้ามึงจะเก็บอันนั้นกลับบ้านอะ
ไม่กูอะ กูน้อยมึงกู
What do you do This ไก่ not clean นะเพื่อน
เจือไม่เห็น
อ๋อมันโดนมุมกล้องตัดอยู่ นี่เป็นอุ้ยกินหมดแล้วนะครับเร็วมากเลยอุ้ยทำไมกินไม่หมดครับเนี่ยทำไมเหลือทำไมเหลือครับทำไมเหลือเยอะจัง
ก็มัน ผมสั่งมาเยอะเลย9 ชิ้นนะ
ฮะ ทำไมถึงสั่งเยอะอย่างนี้แล้วทำไมสั่งตอนสั่งไม่คิด หรือว่ากินได้ไม่ได้
มันหิว ผมหิวมาก
ฮะ คิดบ้าง
ผมกินป๊อปคอร์นเลย
เออ ใช่ดูเพื่อนสิดูเพื่อนเอา
ไอ้เหี้ยออกไอ้เหี้ยออก
เออเนี่ยดูเพื่อนที่เพื่อนกินหมดไหมไหนคนให้อ่ะคือ
คนเรามีน้ำใจอ่ะ
เห็นเพื่อนกินไม่หมดคุณ
มี
แถวซ้ำเลย แถวซ้ำเลย
เห็นเพื่อนกินไม่หมดคุณเลยจะช่วยโอ้โหใจดีเลย
เนี่ยกูเข้าใจเว้ยเพื่อน
เฮ้ยบอยเก็บจานดีกว่าเก็บจานเก็บจานเฮ้ยอะไรครับเนี่ย
กูอย่ามาจากไหนเนี่ย
มาดู อะไรเนี่ย
เหี้ยออกรัฐบาลเลย
แอบไก่กันเหรอครับ
ทำไมช่วงนี้นายก็กินนะไม่กล้ากิน2 ชิ้นนู้นอ่ะ
นั่นแหละนายบอกว่านายจะไปในลูกคลีนคอร์สกับเราคนละถ้วยไง
เออข้างบนมีเดลิเวอรี่ใช่ปะ
ข้างล่างนี่ตรงนี้เลย
มีอะไรถามอะไรบอกว่าอะไร
อ่ะ In my heart my friend
แสดงก็ไม่ได้พูด
เสร็จดันดู
มันไม่คมหรอก
ไหนมีมันไม่คมเหรอ
อืม
เข้าใจได้ ไอ้เหี้ยแต่สมัยนี้กูว่ามันเพราะพลาสติกด้วยนะเนาะแบบ
ไอ้เหี้ยไม่หมดเอออาจจะเป็นเพราะพลาสติก
ด้วยความเป็นเพราะพลาสติกอะเนาะแบบแล้วมันก็แบบลดทุนการสร้างอะเนาะมันก็เลยแบบมันไม่คมสักทีอะ มันไม่แปลกหรอกเว้ยเอาจริงแล้วนะ
เข้าใจเป็นเพราะอะไรเข้าใจ
แล้วมือ
ไม่คมว่ะ
แต่ไก่เยอะหรอก
แม่ง ขับไปล่าอย่างมันเลย action โคตรเบาเลย ไม่มีอะไรแบบไอ้ที่แดกไก่เร็วๆเลยก็ไม่มีนะมัน slow อยู่ มึงเอาแค่เหลือตรงนั้นมึงยังนั่งยังเศร้าไอ้ที่นั่นเหลือแล้วสองชิ้นตรงเนี้ย พวกมันเซนเดอร์พอจะแบบสื่อสารกับพวกเราได้ไหมครับเฮ้ยสวัสดีพ่อหนุ่มกินไก่กันอยู่หรือเปล่า
เรียกปักทูบเรียกเขาสามอันเลย
เดี๋ยวปักดู เจ้าหนุ่มกินไก่สิฉันได้กินไก่
เออมึงหันตาเป๊ปซี่ให้มันอยู่
ไม่เอาเดี๋ยวโดนสปอนเดี๋ยวเปิดขยับดิขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยขยับไปหน่อยเดี๋ยวก็ดึงหน่อยไอ้หนุ่มฉันได้กินไก่ไก่ที่ซ่อนอยู่ มันล่ำร้องมันอยากโดนกิน มันอยู่แค่นี้ไม่ได้อยู่ในกล่องอยู่ในกล่องนั่นน่ะอยู่ในกล่องนั้นอยู่ในกล่องนี้มีไก่แอบอยู่ มันมีไก่แอบอยู่มีอยู่ในกล่องก็มีเอากล้องซูมมาด้วย
ผมไม่สูงกินไก่กินไก่
อุ้ยเห็นอุ้ย มันมีไก่ซ่อนอยู่ไอ้หนุ่มมันมีไก่ซ่อน
มา
ช่วย
เลเวลยังไม่ถึงต้องรออารมณ์มันพาก่อนถึงจะกินได้
ปลดปล่อยปลดปล่อยไก่ 5 4 3 2 1ใช่ยังเหลือไก่อยู่เลยใช่ ใช่เจ้าทำอะไร เจ้าเราปลดปล่อยไก่สิเจ้าเราเป็นผู้ปลดปล่อยใช่ เจ้าเป็นผู้ปลดปล่อย
กูไม่เคยเอาเป็นโบเลยนะเว้ยอะไรที่กูรู้อ่ะ
มันไม่ใช่โบมันไม่ใช่โบอ่ะลองดูเนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ใช่โบ
มันคือแขนกับขา
กูบอกอ่ะ
กินต่อได้นะ
เอาดิ
เอามาหมดดิ
เอาดิ
เอาหมดดิ
ก็มึงบอกจะเอากลับบ้านเลย
เอาไม่ได้เอากลับบ้านมันกินหมดได้ก็กิน
เอาเปล่าเอา
ไปกินเดลิ
ไม่เอาไม่เอาไม่ก็มึงบอกนะว่าโอเคอ่ะ
พูดเองกินได้
เอาเปล่า เออมึงบอกเอาได้อ่ะกินดิกินให้ดูหน่อยอยากเห็นอ่ะ อยากเห็นอ่ะ ไอ้ยี่กูยอมนั่งดูอ่ะกูยอม
นี่สตอมเบเกอร์ขั้นมือเฉยเลยสัส
โยนี โอเปนจะต้องปลดปล่อยไก่ที่เหลือโอเปน ช่วยข้าด้วย มองว่าอยากกินต่อใช่ ดูแววตาที่มองสิเขามองมาถึงนี่
กูบอกแม่ไม่ต้องซื้อข้าวกับเรา
อันนี้เอาบทใหม่ก่อน เด็กน้อยคนนี้ เขาไม่มีอะไรจะกิน เขาหิวกระหายเลย แล้วเขาก็เห็นชายคนหนึ่งกำลังนั่งกินไก่อย่างบรรจง ความรู้สึกความต้องการแววตาที่หิวกระหายคนที่คนนี้เขาอยากจะกินเลย เขาอยากจะกินไก่เหล่านี้ไก่ KFC เขาอยากได้รับการแบ่งปันเหลือเกิน เขาอยากได้
แกะให้แล้ว
ไม่ใช่กู ไอ้เหี้ยติด